เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ต่อไปเป็นคำถามแบบฝึกหัดท้ายหน่วยที่ 2 หน้า 45 ข้อที่ 1 นะครับ น้องๆก็เก่งมากเลยนะครับ ที่ทำมาได้จนถึงคำถามท้ายหน่วยที่ 2 กันแล้ว ก็คือผ่านมาครึ่งเล่มแล้วนะครับผม ทีนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าความสัมพันธ์ระหว่างสภาพละลายได้ของสาร A ในน้ำ 100 กรัม กับอุณหภูมิเป็นดังกราฟ ถ้านำสาร A มวล 7 กรัมมาละลายในน้ำ 25 ลูกบาศก์เซนติเมตร ที่อุณหภูมิ 40 องศาเซลเซียส จะเหลือสาร A ที่ไม่ละลายในน้ำหรือไม่ ถ้าเหลือสาร A จะเหลืออยู่กี่กรัมครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้สิ่งเราต้องหาก็คือ สภาพละลายได้ ของสาร A ในน้ำ 25 กรัมนะครับ เอาในน้ำ 25 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ ซึ่งน้องๆจะต้อง ดูตรงนี้ให้ดีนะครับ ว่าปริมาตรของตัวทำละลายเนี่ยคือเท่าไหร่ เพราะว่าในกราฟส่วนมากแล้วเขาจะให้ปริมาตรของตัวทำละลายมาเป็น 100 ลูกบาศก์เซนติเมตรครับ แล้วเราก็ต้องมาดูว่าถ้าเป็น 25 ลูกบาศก์เซนติเมตรเนี่ยก็คือลดลงมา 4 เท่า นั้นจะละลายได้กี่กรัมครับผม เอาละครับ เราก็ไปดูในน้ำกันเลยครับ ที่อุณหภูมิ 40 องศาว่าสาร A ละลายได้กี่กรัมครับผม มาครับ นี่ก็คือที่อุณหภูมิ 40 องศานะครับ จะพบว่าสาร A เนี่ย ละลายได้ ขีดเส้นขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วน้องๆก็ขีด เส้นตรงกลางตรงนี้นะครับ ก็จะได้ว่าเป็นครึ่งหนึ่งพอดีเลยครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่าสาร A เนี่ยละลายได้ 12.5 กรัมครับผม เพราะฉะนั้น แล้ว อุณหภูมิ 40 องศา 40 องศา สาร A ละลายได้ 12.5 กรัม ในน้ำ 100 ลูกบาศก์เซนติเมตร เพราะฉะนั้นในน้ำ 25 เซนติเมตรเนี่ย สาร A จะละลายได้เท่าไหร่ครับ ก็ต้องละลายได้เป็น 12.5 คูณกับ 25 ส่วน 100 ใช่ไหมครับ เพราะว่าต้องลดลง ก็คือเป็น 1 ส่วน 4 เท่า หรือคือหารด้วย 4 เท่านั่นเอง 25 หาร 100 ได้ 4 4 ไปหาร 12.5 4 3 12 ครับผม แล้วทีนี้ 4 1 เป็น 4 ใส่จุดตรงนี้ตามเขาด้วยนะครับ ก็คือ 4 1 เป็น 4 จะเหลือเศษ 1 1 ก็คือเป็น 10 ก็คือเป็น 2 ครับผม เป็น 8 แล้วก็ เหลือเป็น 5 อีกทีหนึ่งครับถ้าจะเขียนเป็นหารยาวก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมว่า 12.5 หารด้วย 4 ครับผม ใส่ 3 ไปก่อนเลยได้ 12 ครับ 0 แล้วก็ดึง 5 ลงมาแต่ตรงนี้เป็นจุดเพราะฉะนั้นเราก็ต้องจุดเหมือนกันครับ แล้วก็เป็น 1 ครับผม เป็น 1 ก็จะเป็น 4 ซึ่ง5ลบ4ก็จะได้ 1 ครับ แล้วเราก็ต้องใส่ 0 เข้าไปอีกครับ ซึ่ง 0 ตรงนี้ก็จะได้เป็น 2 เพราะว่าเป็น 8 ครับ ก็เหลือ 2 แล้วก็ใส่ 0 เข้าไปอีกก็ได้ 5 20 แล้วก็ถึงจะเหลือเศษเป็น 0 ครับ ถึงจะได้ผลลัพธ์เท่านี้ครับ ผมว่าได้เป็น 3.125 ครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่าจะมีสาร A อยู่ จะสามารถละลายได้ 3.125 กรัมนะครับผม ซึ่งเราก็ได้แล้วว่านี่ครับ สภาพละลายของสาร A ก็คือ 3.125 กรัมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาสาร A มวล 7 กรัมเนี่ยมาละลายในน้ำ 25 ลูกบาศก์เซนติเมตรที่อุณหภูมิ 40 องศาเซลเซียส จะเหลือสาร A ที่ไม่ละลายในน้ำหรือไม่ ถ้าเหลือสาร A จะเหลืออยู่กี่กรัม คำตอบก็คือเหลือสาร A ที่ไม่ละลายนะครับ เพราะว่ามันสามารถละลายได้แค่ 3.125 กรัมเอง ซึ่งถามว่าเหลือเท่าไหร่ก็คือเอา 7 มาลบกับ 3.125 ครับ ซึ่งจะได้เป็น 3.875 กรัมครับผม เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือตามนี้เลยครับว่าคำตอบของข้อนี้ก็คือละลายได้ไม่หมดครับ ละลายไม่หมด เหลือสาร A เท่ากับ7ลบ 3.125 ซึ่งก็คือ 3.875 กรัมนั่นเองครับผม ซึ่งข้อนี้ก็จะใช้วิธีการดูกราฟนะครับว่าที่ 40 องศาเซลเซียสเนี่ยสาร A ละลายได้เท่าไหร่ก็คือ 12.5 แต่ว่า 12.5 เนี่ยเป็นในน้ำ100 กรัมใช่ไหมครับ แต่เขาต้องการในน้ำ25 ลูกเป็นในน้ำ100 กรัมหรือน้ำ100 ลูกบาศก์เซนติเมตร เพราะว่าความหนาแน่นของน้ำเนี่ยทำให้น้ำ1กรัมก็เท่ากับ1ลูกบาศก์เซนติเมตรครับ แต่เขาต้องการในน้ำ25 ลูกบาศก์เซนติเมตร เราก็ต้องทำการลดจาก 12.5 มาโดยคูณด้วย 25 ส่วนร้อยครับ ก็คือคูณด้วย1ส่วน4เท่านั่นเอง ก็คือจะทำให้ 12.5 เนี่ยต้องไปถูกหารด้วย 4 ครับ ซึ่งพอหารด้วย 4 แล้วเนี่ยก็จะได้ค่าออกมาเป็น 3.125 ตามการหารนี้ครับ ซึ่งแต่ว่าเราใส่สาร A ไป 7 ใช่ไหมครับ แต่มันละลายได้แค่ 3.125 ดังนั้นจึงละลายได้ไม่หมด แล้วก็เหลือสาร A อยู่ 7 ลบ 3.125 ก็คือ 3.875 กรัมครับ สำหรับข้อนี้ก็ตอบตามนี้เลยครับผม ถ้าน้องๆมีข้อสงสัยอะไรเนี่ยสามารถสอบถามได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
รู้อะไรก็ไม่เท่ารู้อย่างเนี้ย รู้อย่างนี้แล้วก็ดูคลิปความรู้ก่อนใครเลยนะคะ